สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมวันนี้มาพบกันเป็นประจำนะครับ วันนี้จะเป็นวันจันทร์ ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ฟุตบอล วันจันทร์นะในค่ำคืน Monday Night ก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่าเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้ลีกหลักๆที่จะมาพูดถึงกันนะก็จะมีในเกาโชเซเรียอาครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ก็ไปดูคู่แรกก่อนแล้วกันนะ ก็จะเป็นในอิตาลีนะครับ หยิบมาหนึ่งคู่จะเป็น เวโรนาครับ จะเปิดบ้านเจอกับลาซิโอนะครับ เวโรนานะครับ ผลงานตั้งแต่เข้าสู่ศักราชใหม่ หรือว่าปี 2023 เนี่ย ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดูมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเตะไป 5 เกมเนี่ย มีแพ้แค่ 1 เกม คือการแพ้อินเตอร์มิลาน 0-1 ก็ถือว่า เป็นเกมที่สู้ได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหลืออีก 4 เกมจะมีชนะ 2 เสมอ 2 นะครับ ก็จะเป็นการเสมอโตริโน่ 1-1 ชนะเครโมเนเซ่ 2-0 นะครับ ชนะเลเช่ 2-0 แล้วก็ล่าสุด บุกไปเสมอกับ อูดิเนเซ่มา 1-1 ซึ่งเกมนั้นเกือบชนะด้วยนะครับเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนนะครับ เกมนี้นะครับการพบกันแน่นอนว่าถ้าเกิดเทียบกันในเรื่องของ คุณภาพนะครับ ผลงาน ภาพรวมในปีนี้ทั้งหมดนะครับลาซิโอเหนือกว่าจริงนะครับ เป็นทีมที่ใหญ่กว่านักเตะดีกว่ามาตรฐานสูงกว่านะครับ แต่วันนี้ต้องบอกว่าก็ถือว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะเพราะว่าเวโรนาพักหลังก็ถือว่าผลงานดีขึ้นทรงดีขึ้นแล้วก็เล่นเหมือนกับมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ส่วนลาซิโอเนี่ยสิ่งที่เป็นจุดอ่อนเลยหลังๆคือเรื่องของเกมเยือนนะครับก็ ชนะเกมเดียวจาก3เกมแล้วก็แพ้ไปถึง2นัดด้วยกันนะครับ แต่แล้วก็ตามครับคิดว่าเกมนี้ถ้าเกิดเทียบกันในเรื่องของความเด็ดขาดแล้วผมก็ยังมองว่าลาซิโอเป็นทีมที่มีจุดนี้ที่ดีกว่านะครับมีแนวรุกหลายๆคนที่วางบอลได้นะครับโซเวโรนาเนี่ยมีปัญหาอยู่ในเรื่องของสภาพทีมที่ มีตัวเจ็บอยู่ประมาณ5คนแล้วก็ติดโทษแบนอีก1คนนะก็คิดว่าน่าจะส่งผลกับช่วงที่โปรแกรมเตะทีแบบนี้นะครับ วันนี้ราคาเปิดมาให้ลาซิโอบุกไปต่อ 0.5 อาจจะดูแพงไปนิดนึงแต่ผมคิดว่าด้วยความที่พวกเขาภาษีดีกว่าในเรื่องของ detail ต่างๆก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะ เก็บผลที่ต้องการได้นะครับก็ให้มองที่ลาซิโอดีกว่า ส่วนอีกคู่หนึ่งไปกันที่ The Championship นะครับเป็นแบ็กเบิร์นเจอกับวีแกนนะครับ แบ็กเบิร์นผลงานช่วงหลังก็ถ้าเกิดดูในเกมลีกเนี่ยก็มีสะดุดไปเยอะเหมือนกันนะครับชนะแค่เกมเดียวจาก5เกมหลังสุดแล้วก็แพ้ไปถึง3เกม นะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างได้เปรียบเยอะนะเพราะว่าเล่นในบ้าน แล้วก็เรื่องของคุณภาพทีมปีนี้ก็ถือว่าดูดีกว่าวีแกนหลายเท่าเลยนะตอนนี้คือแบ็กเบิร์นอยู่ที่8นะครับ43แต้มมีลุ้น ชิงตั๋วเพลย์ออฟเลื่อนชั้นด้วยส่วนวีแกนเนี่ย เป็นปีที่ตกต่ำมากๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้อยู่ดับบ๊วยนะครับ25คะแนนจาก28เกม อยู่ห่างจากโซนปลอดภัยอยู่4แต้ม แล้วก็ผลงานช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่า ตามสภาพเลยครับส่งกับการเป็นทีมบอลเพราะว่าแพ้มารัวๆเลยนะครับชนะแค่เกมเดียวจาก12เกมหลังสุด แล้วก็แพ้ไปถึง9เกม สิ่งที่เป็นจุดอ่อนเลยคือเรื่องของเกมรับนะเพราะว่าเสียประตูเยอะมากนะครับขั้นต่ำเนี่ยส่วนใหญ่จะเสีย2ประตูต่อ1เกมด้วยนะ ก็เลยคิดว่าเกมนี้นะครับมองจากภาพรวมค่อนข้างชัดว่าแบ็กเบิร์นดูดีกว่าจริงๆนะครับแล้วก็วันเนี้ย ราคาเปิดมาแค่ 0.5 ลุ้นได้ผมเชื่อว่าเกมนี้โอกาสชนะมีสูงเลยก็ให้มองที่แบ็กเบิร์นดีกว่านะครับ สรุปนะครับวันนี้2คู่ก็ให้เลือก2ทีมต่อเลยนะครับก็จะเป็น ลาซิโอแล้วก็แบ็กเบิร์นนะครับผมอ่ะนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ